รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปเหมาะสำหรับผู้ชมทุกวัย
ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด Tips ไอเดียวันนี้มาพบกับกระเบื้องหลังคาคอนกรีต TPI กับเทคโนโลยีการผลิตกระเบื้องจากปูนซีเมนต์ที่จะช่วยลดการใช้พลังงานในบ้านพักอาศัย ทั้งสะท้อนความร้อน ลดความร้อนใต้หลังคา ประหยัดไฟ มีความแข็งแกร่งทนทานด้วยโครงคอนกรีต 2 แนว ระบบกันน้ำไหลย้อนกลับ และบัวดักน้ำถึง 3 ชั้น พร้อมรางริ้นด้านข้างลึกเป็นพิเศษ TPI ผลิตภัณฑ์ครบวงจรสำหรับงานก่อสร้าง และผู้นำด้านพลังงานทดแทนที่มีคุณภาพ
ร้อย ถ้า100เรื่อง
ค่ะ
มีอยู่25เรื่องเท่านั้นเอง1ใน4
แต่ก็คือยัง
ก็
เจอเนี่ย
ครับคือมันก็มี เพราะงั้น
ค่ะ
เนี่ยคืออันเนี้ยเขาเรียกว่า เอาแต่ถูกใจ
อือฮึ
จริงๆถูกใจนี่ไม่ผิดนะเพราะถ้าไม่ถูกใจมันขายไม่ได้
ค่ะ ก็ ใช่ใช่
แต่ว่าถูกใจแล้วต้องถูกต้องด้วย
อือฮึ
ตอนนี้ถูกใจแต่พอมันไม่ถูกต้อง
อือฮึ
พอมันไม่ถูกต้องพับเนี่ย คนซื้อเนี่ย แย่ละ
แล้วได้เป็นอันนี้เป็นโครงการใหม่ก็คือเหมือนกับว่าเป็นเพิ่งเปิดเพิ่งสร้างใหม่เสร็จแล้วก็
โครงการไม่ใหม่เท่าไหร่
อ๋อมีผู้มาอยู่แล้วส่วนหนึ่ง
แต่ เพราะตรงนี้มันอยู่ในสุดเลยนะไอ้ตรงนี้ก็มีคนอยู่
ค่ะ อ่ะ อ่าแล้วเช็ค
และตรงนี้เนี่ย
กับ
บางบ้านก็ปิดร้านไปแล้ว
อ๋อ
ป
ในอิงศาเดียวกันก็ต้องเกิดผลเหมือนกัน
ด ใช่ เหมือนกัน ปิด ปิดขายก็มี บางร้านก็ปิดไปบางร้านก็ปิดขาย
อืม แสดงว่าแถวนี้ทั้งแถบ
มันไม่ดีทั้งนั้น ครับ แต่อันนี้คือ ไปอยู่สุดซอยอะ
ค่ะ
สุดซอยซอยตรงนี้เข้ามาอยู่ที่สุด
อือฮึ
เพราะคนนี้เรียกขายหมดละแต่เจ้านี้มาอยู่ตรงนี้ผมก็ถามว่าแล้วข้างบ้านเป็นยังไง
ไปจะหมดแล้ว
ว่าพอดูเสร็จปั๊บ เห็นมีป้ายเขียนขายละ แล้วผมว่าแล้วพวกที่ไม่ขายเป็นยังไง ก็บอกพวกที่ไม่ขายเนี่ยบางคนก็มีแต่ลูกน้องมาเฝ้าบ้าน แล้วไม่ได้ทำอะไร
อืม
ครับบางบ้านก็ปิดตาย ลูกน้องก็ไม่มี
อุ๊ยตายแล้ว
ครับ เพราะฉะนั้นเจอองศาตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันยังไงก็ไม่ดี
อือฮึ
ครับเพราะฉะนั้น ถึงว่าไอ้สิ่งที่มองไม่เห็นเนี่ย
ค่ะ
เราคิดว่า มันไม่เป็นมันไม่ใช่
อืม
บางทีก็เหมือนกับ ทำบาปอะ
อือฮึ
เขาอุตส่าห์ลงทุนมาตรงนี้
ใช่
แทนที่เขาจะเดินหน้าไปได้
ค่ะ
ทำให้เขาสะดุด
อืม
แล้วหนี้สินก็เกิด
อือฮึ
งาน ก็ล้มเหลวเพราะงั้น มันก็เป็นเรื่องบาปเหมือนกัน
ใช่ค่ะอาจารย์
ฉะนั้น เรื่องที่มองไม่เห็น ก็ อย่าไปคิดว่ามันไม่มี พอไปคิดว่ามันไม่มี ทำเฉพาะสิ่งที่มองเห็น
อือฮึ
แล้วไอ้ผลร้ายมันก็เกิดกับ คนที่มาซื้อบ้าน
ใช่
เนี่ยมัน
คือเรื่องแบบนี้นะคะท่านผู้ชมคือไม่เกิดกับ
ก็แย่มาก ตัวเขาเอง
ใครเนี่ย ใช่ก็จะไม่ยอมรับหรอกก็คือบางท่านก็อาจจะว่ามันอยู่ที่เราทำดีไม่ดีอยู่ที่อะไรแต่
เขาก็จะไม่รู้ เนี่ย
บางท่านก็อันนี้ต้องลองพิสูจน์ด้วยตัวเองนะคะ
แต่ป้าก็มีย้ำเขานะ
ค่ะ
บอกว่าคุณต้องดูให้ดีๆนะ มันโอเคไหม
อืม
มีให้ใครไปดูหรือเปล่าก็บอกป้าไม่ต้องหรอก
อืม
งานฉันก็มีแล้ว
อืม
แล้วตรงนี้เนี่ยดูแล้วมันถูกใจดีเท่ดี
อืม
แล้วพวกเราก็ตั้งใจทำงาน
อืม
เพราะงั้น ไม่ต้องดู
คือเก่งอย่างเดียว
<laughs> ใช่ก็บอกไม่ต้องดูเขาตั้งใจทำงานงานก็ได้แล้วด้วย
มัน <laughs> ค่ะ
เพราะงั้น เรื่องผิดพลาดนี้ไม่มี เขาบอกไม่มี
อืม แล้วอย่างนี้แก้ได้ไหมอาจารย์
ครับเพราะงั้นเนี่ยเจอแบบนี้เนี่ย มันแก้ยากแล้วล่ะ ครับเพราะงั้นตอนนั้นก็ให้เขาไปปรับองศาใหม่
อืม ค่ะ
คือปรับที่เนี่ยตั้งตัวเนี้ยตัวหนึ่งหันไปข้างหลัง เพื่อแก้มุมนี้กับมุมถนนอันนึงแก้มาตรงนี้เพราะงั้นเขาก็ติดตัวนี้ เขาบอกบ้านหลังนี้เนี่ย มัน มีประกันให้1 ปี
ค่ะ
เพราะงั้นถ้ายังไม่ครบ1 ปีพอเราไปทำพับเนี่ย เดี๋ยวเป็นไรเขา
ไม่รับ
ไม่รับผิดชอบเราก็ถือว่าเราไป
ไม่รับเคลมใช่ เราเปลี่ยนแปลง
เปลี่ยนแปลงเขาเพราะงั้นเขาก็เลย ว่าโทษเราว่า ทำนู่นทำนี่เพราะงั้นเขาว่าเขาก็เลยยังไม่กล้าทำแล้วอีกอันหนึ่งเขาบอกมุมนี้เนี่ยมุมแถวนี้เนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
มันมีตัวน้ำเข้าด้วย
อืม
เขาก็ยิ่งไม่กล้ารอเขา มาเคลียร์ให้อยู่เขาก็ยิ่งไม่กล้าทำครับ
อ๋อน้ำมีปัญหาเรื่องน้ำรั่วน้ำซึมอยู่อะนะคะ
มีน้ำรั่ว
ค่ะ แต่อาจารย์ให้แนะนำอันนั้นที่บอกว่าให้ตั้ง
คือตั้งเพื่อให้พออยู่ได้
ยังไงคะ
แต่ไม่ใช่ให้เขาดี
อืม
เขาบอกว่าโอเค
อืม
ตั้งให้พออยู่ได้นะแล้วถ้ามีโอกาส ขายได้ก็ขายเถอะ แต่ขายให้คนเนี่ยนะ
อืม
เราก็เหมือนกับไปทำบาปให้คนมารับข้อเรา
ใช่
ครับ นะก็ ค่อยไปคิดหาวิธีอื่น เอาเป็นโกดังเก็บของ
อืม
นะเพราะงั้นถ้าเป็นที่เก็บของก็ไม่เป็นไร
อืม
นะก็ได้อย่ามาอยู่ที่นี่อย่ามาทำงานตรงนี้
อืม
ครับ แล้วผลสุดท้ายมันทำไม่ได้ไอ้ตั้งตรงนี้ก็ตั้งก็ไม่ดีก็ไม่รู้จะตั้งยังไง
คือเหมือนกับว่าองศาเนี้ยมันไม่มีทางเลือกอื่นที่แก้ใช่ไหมอาจารย์
ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ไม่มี
กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาล โดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการ ในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ ด้านโครงสร้างพื้นฐาน ด้านการพัฒนาแหล่งน้ำ ด้านการพัฒนาสังคม ด้านการสาธารณสุข และด้านการพัฒนาการศึกษา เพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคม และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ท้องถิ่นก้าวไกล ชาวไทยมีสุข พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388
ตรงนี้มันทำไม่ได้ไอ้ตั้งตรงนี้ก็ตั้งก็ไม่ดีก็ไม่รู้จะตั้งยังไง
คือเหมือนกับว่าองศาเนี้ยมันไม่มีทางเลือกอื่นที่แก้ใช่ไหมอาจารย์
ที่เป็นระเบียบเรียบร้อยนี่ไม่มี เพราะงั้นก็คือต้องตั้งเข้ามุมแบบนี้ เนี่ยมุมตัวนี้ตั้งเข้ามุมแบบนี้มุมเฉียงเฉียงให้มุมตรงนี้เกิด
อืม
ครับแต่มุมตรงนี้เกิดเพียงแต่ช่วยได้
อืม
ไม่ได้ทำให้ดีขึ้น
เพราะ
จากหนักเป็นเบา
เพราะจุดไม่ดีมันหลายจุดอันนี้แค่จุด
เพราะตรงนี้เนี่ย
ถูกไหมอาจารย์
มันเป็นตัวหันเหเท่านั้นเองแต่ตัวหลักใหญ่ตรงนี้กับตรงนี้
ค่ะ
กำลังมันเต็มกำลังอยู่แล้วนี่
สองก็คือสองลบแต่อันเนี้ยแค่หนึ่งบวกมันก็สู้ไม่ได้
เพราะงั้นตรงนี้เนี่ย ก็คือไปตัวหักมุม
ค่ะ
เพื่อไปช่วยเขาแต่กระแสทั้งหมดตรงนี้มันก็ยังมีอยู่
สมมุติอาจารย์สมมุติว่าเรา สมมุตินะคะอาจารย์
ครับ
อย่างอาจารย์ให้ตั้งผนังตรงนี้เนี่ยถ้าสมมุติว่าเขาสมมุติว่าไม่คิดเรื่องประกันแต่เราจากผนังตรงๆอย่างเงี้ยเรา ปรับองศาเหมือนเราเฉียงผนังตัวนี้ขึ้นมา
เป็นไปได้
เราเหมือนเราบิดบ้านไปเลย
เป็นไปได้ก็คือ เนี่ยตรงนี้คือเป็นตัวกั้นอยู่
ค่ะ
ตรงนี้คือหลังบ้าน
ใช่ค่ะ
เพราะงั้นจากหลังบ้านตรงนี้เนี่ย
เรา
เราปิดมา
สร้างผนังขึ้นมาในองศาที่อาจารย์
แล้วตรงนี้เราก็ปิดมา
ใช่
แต่ปิดมาเสร็จแล้วเราก็ ทำมุมหกเหลี่ยม
ค่ะ
ทำมุมหกเหลี่ยมเพื่อที่จะเข้าบ้านมองดูแล้ว มัน เข้าไปแล้วดูดี
ค่ะ
เพราะการมุมแล้วถ้าเราเข้าบ้านแล้วมันดูเบี้ยวเบี้ยวมันก็ไม่ดี
ไปก็คือเหมือนกับว่าเราบิด
ให้มันเบี้ยว
ไปเลยใช่ไหมคะอาจารย์เสมือนว่าเออ
บิดไปเลยเพราะงั้นการเบี้ยวเบี้ยวตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันไม่สมประกอบเรา
อืม
ก็คือช่วยได้ แต่ เวลาเราเข้าบ้านมันก็ดูไม่ดี พอดูไม่ดีก็คือไม่สมประกอบ
ไม่อาจารย์มันเหมือนกับว่าถ้าสมมติเราทำอย่างนั้นจริงๆอันนั้นมันบ้านเราจะกลายเป็นอีกองศาหนึ่งเลยหรือเปล่าคะ
ใช่ถูกต้องกลายเป็นอีกองศาหนึ่ง
อือฮึ
แต่การเป็นอีกองศาหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
บ้านมันไอ้ตรงนี้มันเป็นแบบนี้ไอ้ตรงนี้เป็นแบบนี้เนี่ย มันไม่ตั้งฉากอ่ะมันกลายเป็นบ้านมันเบี้ยว
อือฮึ อ่าใช่ใช่ค่ะ
มันเบี้ยว เพราะงั้นพอตรงนี้ทำตรงนี้เนี่ยเราต้องกั้นเป็นห้องๆเลย เราอาจจะกั้นตรงนี้และตรงนี้จับให้มันเป็นหกเหลี่ยมหรือเป็นอะไรเพื่อให้มันเข้าไปแล้วเป็นมุมที่มันดูเรียบร้อยเหมือนกับเรากั้นห้องแบบเด็กเล่น
อืม อือฮึ
เป็นศิลป์
ค่ะ
เป็นศิลปะ
ใช่เพียงแต่ว่าอันเนี้ย
ไปแล้วดูดี
อาจจะแบบหน้าไม่ได้กว้างมากหน้า5 เมตรหน้ากว้าง5
ครับ
เมตร
ครับ
ค่ะ
เพราะงั้นถ้า
อืม
หน้าบ้านมากกว่านี้หน่อยนะถ้าได้สัก8 เมตร
ค่ะ
เราก็เริ่มปรับ เป็นชั้นๆไป
ค่ะ
เราปรับชั้นนอกออกมา
อือฮึ
แล้วพอเข้าไปปั๊บ มันดูมุมตรงมุมซ้ายมุมขวามันเหมือนกัน
อือฮึ
เข้าไปก็มองดูแล้วก็เป็นกึ่งกลาง
อืม
คือปรับให้เข้าไปแล้วไม่ดูเบี้ยวเบี้ยว
ค่ะ
ตรงนั้นมันความรู้สึกมันก็จะดี
อืม
แล้วองค์ประกอบที่เกิดขึ้นมาปั๊บเนี่ยมันก็ดูเป็นรูปอีกรูปลักษณ์หนึ่ง มันก็ช่วยได้มากขึ้น
ใช่
แต่พอเราเข้าบ้านปั๊บเนี่ยมันดูแล้วเบี้ยวเบี้ยวเนี่ยนะ
อืมมันก็อาจจะไม่ค่อยสบายตัว
มันเหมือนกับบ้านไม่สมประกอบอ่ะมันก็บ้านมันป่วยอ่ะ
<laughs> ค่ะ
มันก็ไม่ค่อยดีแต่ยังไงมันก็ช่วยได้
มันก็ยังดีกว่าไม่ทำอะไรเลย
<laughs> ดีฝ่าใช่เพราะงั้นก็ยังดีฝ่าเพราะงั้นก็
ใช่ ค่ะ
แต่ตอนนี้เขาบอกว่าเขาทำไม่ได้ แล้วบ้านเขาก็ไม่มาซ่อม แล้วมาซ่อมแล้วเขาก็ไม่อยากจะทำเพราะทำแล้วเดี๋ยวเกิดตรงไหนมาอีกเขาก็ไม่รับผิดชอบอีก เพราะประกันปีหนึ่งอ่ะ
อือหือ
ก็เลยบอกเขาว่าโอเคอย่างนั้น คุณตรงเนี้ย ไว้เป็นที่เก็บของก็แล้วกันคุณไปหาบ้านเช่าดีกว่า เช่าบ้านคุ้มกว่า
คือ แนะนำไม่ให้อยู่เลย
คุ้มกว่า เพราะคุณลงทุนแล้วคุณ ต้องเดินหน้าต่อ
อือฮึ
เพราะถ้าคุณมาอยู่ตรงเนี้ยคุณเดินหน้าต่อไม่ได้ละ คุณเดินไปตรงไหนคุณก็ติด
แล้วอาจารย์ได้เช็คดวงของเจ้าของเจ้าของบ้าน
ก็ได้เช็คดวงคือปกติมันเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
ดวงมันสะดุด มันก็ มาตัดสินใจเอาบ้านที่มันไม่ถูกไม่ดี
อ้าวแต่ก่อนหน้านั้นก่อนที่จะซื้อในดวงเขาดีได้รับได้โปรเจกต์ใหม่นู่นนี่นู่นนี่
ใช่ ก็ถือว่าดี
ค่ะอยู่ดีๆกราฟมันดิ่งอย่างนั้นเลยเหรออาจารย์
แต่ว่า <laughs> แต่ว่าคือดวงดีแบบไม่ได้ดี
อ่าฮะ
คือดีแบบไม่ได้ดีอ่ะ
อ๋อก็คือ
ดีแบบดีใจ
ดีแต่ว่าไม่
ดีแบบดีใจ
ใช่แต่ว่ามันไม่ได้จับเงิน
แต่ไม่ใช่ดีแบบได้
อืม
ดีใจแต่ไม่ใช่ดีแบบได้
ค่ะ
เพราะงั้นพอเอาดวงขึ้นมาดูพับเนี่ย มันก็ สอดคล้องกับบ้านหลังนี้แหละเพราะ
อือฮึ
พอบ้าน ขึ้นมาพับเนี่ยก็ ดวงก็อยู่ในช่วงที่สะดุด
อือฮึ
ครับและโดยทั่วไปมักจะเป็นอย่างนี้นะ
ค่ะ
คนที่ดวงมันสะดุดก็ไปได้อะไรที่มันไม่สมประกอบพอไปใช้ไปอยู่มันก็ไม่สมประกอบ
พบกับโฉมใหม่ของเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนล บริษัทนำเข้าวัสดุตกแต่งภายในคุณภาพดีที่เอกมัยซอย 16 สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ 023818388 กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยได้ดำเนินงานตามนโยบายของรัฐบาลโดยจัดสรรงบประมาณให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนอย่างรวดเร็วและตรงต่อความต้องการในการดำเนินการ 5 ด้านได้แก่ด้านโครงสร้างพื้นฐานด้านการพัฒนาแหล่งน้ำด้านการพัฒนาสังคมด้านการสาธารณสุขและด้านการพัฒนาการศึกษาเพื่อลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นท้องถิ่นก้าวไกลชาวไทยมีสุข
ค่ะท่านผู้ชมคะกลับเข้าสู่ช่วงหยิน-หยางสัญจรนะคะและแน่นอนช่วงนี้นะคะเป็นประจำเราก็จะมาดูดวงกันค่ะซึ่งท่านผู้ชมเนี่ยสามารถที่จะโทรศัพท์เข้ามานะคะมายังเบอร์ที่ขึ้นด้านล่างจอเพื่อที่จะฝากคำถามแล้วก็ดวงเราจะนำมาตอบใน ตอนบันทึกเทปนะคะท่านผู้ชมก็ต้อง ติดตามชมทุกสัปดาห์ค่ะนะคะเริ่มดวงแรกกันเลยค่ะดวงแรกของคุณภาสกรค่ะจากกรุงเทพนะคะเป็นคุณผู้ชายเกิดวันพฤหัส
ครับ
ที่ 5 กุมภาพันธ์ 2524 ค่ะเวลา 3 ทุ่มค่ะ
ครับ ดวงนี้ ครับ
อายุ
ดวงนี้เป็นดวงเที่ยงตรงมาก
ค่ะ
ครับแข็งแกร่งเที่ยงตรง
ค่ะ
ยอมหักไม่ยอมงอ
ค่ะ
ครับ เหมือนกับเป็นดวงไม้บรรทัดอะ ทุกอย่างต้องเป็นเส้นตรง
<laughs> ประมาณเป็นผู้พิพากษาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะ
ๆถ้าเป็นผู้พิพากษานี่ดี
เกี่ยวกับ
ครับคือเป็นตัวเที่ยงตรงมาก
ค่ะ
นะ จะบิดซ้ายบิดขวานี่ไม่มี
ไม่ได้
ทุกอย่างนี่ ต้องคือดวงเนี่ยมีความเป็นธรรมมาก
อืม
แต่เที่ยงตรงมากไป เพราะงั้นจริงๆตอนนี้อายุเท่าไหร่38แต่ถ้าเป็นผู้พิพากษาเนี่ยลงตัว
อืมตึงเกินไป อ่าฮะ
ดีมาก ครับเพราะในดวงอะไรนี้เนี่ย มันมีตัวโอกาสตัวหนึ่ง
อือฮึ
โอกาสตัวนี้จะทำให้เขารวย ครับ
อืม
ฉะนั้นดวงนี้ก็ต้องมาติดตามแก้ทุกปี แต่ช่วงนี้
ค่ะ
โดยรวม อยู่ในช่วงที่ดี แต่ตัวที่ดีมันถูกปิดไป
อืมฮึ
อยู่ในช่วงที่ดี ตัวที่เจริญก้าวหน้าแต่มันมีตัวหนึ่งมาปิดไอ้ตัวที่ดีไป เพราะงั้นก็ยังดีแบบถูๆถ่ายๆ
แต่ก็ยังดีใช่ไหมอาจารย์
ยัง
หรืออาจจะแบบว่าแทนที่จะได้ 1,000
คือยังดี ดีแบบติดติดขาดขาด
1,000ก็ได้แค่500อะไรอย่างนี้หรือเปล่าคะแต่ก็คือยังถือว่าได้ถูกไหมอันเนี้ย
ครับ ติดติดขัด คือยังคือไม่ราบรื่นอ่ะ
อืม
คือฝ่ายจะได้มา
กว่าจะได้มาก็ต้อง
ก็ติดติดขาดขาดแล้วผลสุดท้าย ก็เหมือนอย่าง1,000แล้วก็เหลือ500เนี่ยก็คือ
อืม ก็เหนื่อยสิ
ไม่ เต็มหน่วย
ก็คืออย่างนี้ก็เหนื่อยสินะกว่าจะได้อะไรมาค่ะ
ครับ ฮะ แต่ช่วงนี้เป็นช่วงที่ดีอ่ะเพราะ
ค่ะ
ช่วงต่อไปนี่ พอช่วงอายุ40ถึงอายุ59 20 ปีนี้ก็ดีนะแต่มันมาติดตัวอุบัติเหตุกับตัวบาดเจ็บ
ค่ะ ค่ะ
ครับเป็นตัวดีแต่ติดตัวอุบัติเหตุ
อืม อืม
เพราะงั้นยังไงก็แล้วแต่
ต้องแก้ใช่ไหมอาจารย์ต้องมาแก้ถ้าอย่างนี้แก้
ฮะ ตรงนี้แก้แล้วก็ขอมาแก้ทุกปี
อืมฮึ
ครับ แล้ว โอกาสก็จะเกิดละ
อืม
ครับเพราะในดวงเขามีตัวเอื้อตัวเอื้อก็คือทำให้เขา รวยขึ้นได้อะ
ค่ะ
ครับและดวงนี้ ตัวรับผลเขาอยู่ตรงไหนอ่ะ ตัวถ่ายเทจริงๆช่วงนี้เนี่ยเป็นช่วงที่เขามีคู่ครองนะ แต่ตัวคู่ครองยังมองไม่เห็น
อือฮึ
ครับแต่ปีนี้เนี่ย เขามีตัวคู่ครอง
ค่ะ
ครับเพราะงั้นหลังจากแก้ไปแล้วเนี่ยเขาจะได้คู่ครองที่ดี
อือฮึ
ครับ แล้วพอได้คู่ครองที่ดีเขาจะตั้งหลักปักฐานแล้ว
อืม
ครับทุกอย่างก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ครับดวงนี้เป็นดวงผู้ชาย
ใช่ค่ะ
ครับ แต่ตอนนี้ก็อายุ38แล้ว เพราะฉะนั้น น่าจะคือ เราดูจากดวง ก่อนอายุ20เนี่ย เขาต้องมีแฟนละ
อืม
เพราะเป็นตัวคู่ครองเข้ามา นั่นอยู่ในช่วงนี้ แล้วตัวคู่ครองตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
มันมีตัวมาแย่ง แต่โอกาสได้ก็มี
ค่ะ
เพราะตัวแย่งตัวนี้เนี่ย
อืม
มันสู้เขาไม่ได้ เพราะงั้นดวงนี้เนี่ย ก่อนอายุ 20 เนี่ยเขามีแฟนละ
อืม
ครับ โอเค
ต้องมาแก้ทุกปีนะคะคุณภาสกรนะคะ
ครับ
อืม
ครับตรงนี้หลังจากแก้ไปแล้วโอกาสรวยมีแต่ต้องมาแก้ทุกปี
ค่ะ
ครับ
ถัดมาของคุณ จิตราค่ะอาจารย์เป็นคุณผู้หญิงเกิดวันที่ 14 กุมภาพันธ์ 2506 เวลา 9 โมงเช้าค่ะ
ครับ ดวงนี้ เป็นดวง มีเอกลักษณ์ตัวเขาเอง ครับแต่ก็เป็นดวงปิดเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะงั้น ดวงนี้เป็นดวงคุณผู้หญิง
ค่ะ
คือ1พูดเก่ง
ค่ะ
2คิดเก่ง
อือฮึ
3ทำงานเก่ง4เรียนเก่ง ตัว5เรียนงอนเก่ง ดวงนี้งอนมาก ครับ แต่เป็นคน
ขี้ใจน้อยอะสิถ้าอย่างเงี้ยอาจารย์
แต่เป็นคนที่มีระเบียบวินัย
ค่ะ
และการเงิน ก็ไม่ซีซัวใช้จ่าย
อือฮึ
ครับใครจะหลอกเขาก็หลอกยาก
อืม
ไม่ใช่ ใครจะหลอกเขา หลอกยากมาก แต่ถ้าเกิดเจอคนรู้ใจ
ค่ะ
เท่าไหร่ก็ถูกเขาหลอกหมด คือพูดจนเขารู้ใจจนพูดเขาถูกใจอ่ะถูกใจเช่น เชื่อว่าเขาลำบากจริง
ให้หมดเลย
เชื่อว่าเขาน่าสงสารจริง เชื่อว่าที่เขาพูดเป็นความจริง เนี่ยเพราะคนนี้เป็นคนที่มีน้ำใจ
อือฮึ
ช่วยเขาเต็มที่เลย
อืม
เพราะงั้นถูกหลอกหมด
อืมคือถ้าพูดตรงจุดนี่ได้หมดทุกอย่าง
ครับ ครับเพราะงั้นดวงนี้ ต้องแก้ให้ดวงเขาเปิดแต่ดวงของเขานั้น จะเป็นดวงที่ได้คู่ของที่ดี
ค่ะ
ครับเพราะ แต่งงานตรงนี้อายุ50 ฝ่าแล้ว
ค่ะน่าจะแต่งงานแล้วเนาะ
เพราะงั้นคู่ครองเขาต้องมีแล้วล่ะแต่ดวงเนี้ยได้คู่ครองที่ดี
ค่ะ
ครับ หลังจากแต่งงานแล้วเนี่ยการเงินเขาจะดีข้นตามลำดับ
อืมึ
ฉะนั้นมาปรับแก้แล้ว ดวงนี้เนี่ย ตัวโอกาสมี เพราะดวงนี้พื้นฐานดวงเขาอ่อนแอ
ค่ะอาจารย์
ตัวนี้เนี่ย จะอ่อนแอเกี่ยวกับเรื่อง ช่วงท้องและกระเพาะ
ค่ะ
ครับ แล้วดวงนี้ก็ยังติดปัญหาเรื่อง ตัวการเนี่ยดวงนี้ในดวงก็มีบอกไว้แล้วว่า ถ้าให้ใครยืมเงินยืมแล้วไม่ได้คืน แล้วก็รู้ว่ายืมไปไม่ได้คืนแต่เขาก็ยังให้เขายืม
ก็ให้
เพราะงั้นดวงนี้เนี่ยเป็นดวงมีน้ำใจ ครับ
อืม ค่ะ
เพราะงั้น ก็ต้อง
ต้องแก้
มาแก้ดวง
ต้องมาแก้ทุกปีนะคะ
แก้ดวงก็คือแก้โดยเอาเหรียญไปติดตัว
ค่ะ
ครับแล้วเหรียญอันนี้เนี่ยงานศพงานบวช
จะได้ พิธีสวดต่างๆค่ะ
สวดมนต์พรมน้ำมนต์ พิธีต่างๆเหล่านี้เนี่ยต้องเอาดวงเอาเหรียญออกจากตัวแล้วทั้งไปเข้าพิธีนี้
แสดงว่าใส่เข้าวัดก็ไม่ได้สิอาจารย์
นะฮะ
ใส่เข้าไปในวัด
ถ้าไม่มีสวดมนต์ไม่เป็นไรแต่พอเข้าไปในวัดเนี่ยหลวงพ่อมักจะพรมน้ำมนต์
ใช่ใช่
เพื่อให้พร
หรือไม่ก็คือเหมือนกับว่าบางทีตั้งแต่ขับเข้าวัดแล้วเนี่ยบางทีในวัดก็จะเปิดบทสวด
แต่ขับเข้าวัดเนี่ยไม่เป็นไร
เปิดบทสวดอะไรอย่างเงี้ยไงอาจารย์
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ครับเพราะมันไม่อยู่ในพื้นที่แต่ถ้าเขาสวด
ค่ะ
ในนอกพื้นที่นะ วิ่งเข้าวัดก็เป็นละ ถ้าอยู่ในห้อง
ค่ะ
ไม่เป็นไรแต่เขาสวดอยู่นอกห้องเช่นศาลาอย่างเงี้ยเพราะศาลามันเปิดหมดเลย
ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
พอเราเข้าวัดก็โดนละ
อืมเอาเป็นว่า <laughs> ใช่นิดนึง
ครับ เพราะงั้น ก็ต้องระวังแต่อันนี้ถ้าเกิดในกรณีแบบนี้
ค่ะ
ก็ต้องมาเปลี่ยนเหรียญใหม่
ค่ะ
มาขอเหรียญใหม่ทันทีเลย
ค่ะ
ครับ
ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เวลาหมดซะแล้วค่ะทางรายการก็ต้องขอขอบพระคุณค่ะท่านอาจารย์ใหญ่เกรียงไกรบุญธกานนท์ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ และที่จะขาดไม่ได้นะคะก็ต้องขอขอบพระคุณผู้สนับสนุนรายการดังต่อไปนี้ค่ะ ร่วมสร้างสรรค์รายการโดย บริษัท TPI โพลีนจำกัดมหาชน สถานีบริการน้ำมันปตท.บริษัทหลักทรัพย์จัดการกองทุนกรุงไทยจำกัดมหาชน กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทย บริษัทเจริญเดคอร์อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ค่ะท่านผู้ชมคะก่อนจากกันนะคะเรามีนัดพบกันที่นี่ทุกสัปดาห์ค่ะ ทุกเรื่องราวเกี่ยวกับการดูดวง หยิน-หยางฮวงจุ้ยค่ะกับรายการ หยิน-หยางทูเดย์นะคะสำหรับวันนี้เอพร้อมด้วยท่านอาจารย์ใหญ่ต้องขอลาไปก่อนค่ะพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ